ไม่ตอบคำถามของลูกน้อง หันมองจ้องหน้าบูชิต ซึ่งนั่งเป็นทองไม่รู้หลอนอยู่กับแก้วเบียร์ ใบหน้าเฉยเมยไม่บอกความรู้สึก แกได้ยินแล้วใช่ไหมไอ้ไม่เข้ามาอยู่ในบ้านฉัน เลือดหันไปทางบูชิต แล้วถาม และจ้องมอง หมายจะสบตากับบูชิต แต่นายตำรวจหนุ่มทำเหมือนไม่ได้ยินและไม่ยอมสบตากับไอ้เลือดเลย บูชิต เลือดลองเรียกอย่างขัดใจ อะไรวะ บูชิตแงะหน้ามาถามเหมือนรู้สึกประหลาดใจ ไอ้ไม่มันบุกเข้าไปอยู่ในบ้านฉันแล้ว คนมาบอกอยู่นี่ไม่ได้ยินหรือ ได้ยิน ทำไม อ้าว ไอ้ แกเป็นตำรวจภาษาอะไรวะบูชิต รู้ว่าผู้หลายเข้าบ้านเข้าเรือนชาวบ้านแล้วยังทำเฉย ไอ้เลือดเอะอะไม่ไหวหน้า ทว่านายตำรวจหนุ่มไม่แคร์ ย้อนเอาหน้าตาเฉย ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ว่าไอ้ไม่เข้ามาในเมืองก็เป็นหน้าที่ของตำรวจกองเมืองสิ ฉันมีหน้าที่ไปตามจับในป่า เขาแบ่งหน้าที่ให้ฉันอย่างนั้น นี่มันเกิดเหตุเฉพาะหน้าโว้ย ไอ้เลือดแหกปากหลองอย่างโกรธจัด เฉพาะหน้าฉันมีเบียร์อย่างเดียวไม่มีคนหลายจ้ะ มึงจะยวนไปถึงไหนวะบูชิตกูหมดความอดทนแล้วนะจะบอกให้ อ้าวไอ้ละยำ ขึ้นมึงขึ้นกูกับเจ้านายได้หรือ กูเป็นเจ้านายโว้ยมึงรู้หรือเปล่า เจ้านายน่ะเป็นยังไงก่อนเขาจะทำงานให้มึงน่ะมึงเคยให้อะไรเขา ช่าช่าไอ้เปรตทำเป็นลืมธรรมเนียม อ๋อมึงจะเอาอย่างนั้นเหมือนกันหรือ แน่นอนกูสมุนทรราชเหมือนกันนี่ว่า ธรรมเนียมทรราชมียังไงต้องว่ากันไปตามคันลองของมัน เพราะความคิดแบบทรราชยังอยู่ มึงดูเอาการพนันมีที่ไหน หวยใต้ดินอยู่ที่ไหน ที่นั่นมีซองขาว เอาแค่ซ่องกะลีก็แล้วกัน มึงไปถามมีซองขาวไหม บูชิต หัวเราะเย้ยหยัน แล้วก็พูดแดกดันต่อไป สามทรราชหนีไปแล้ว มึงคิดว่าเมืองไทยหนีสิ้นทรราชแล้วหรือ กูอยากหัวเราะโบย อยากมีการแดกกันอยู่สบายมาก แดกเย้ยเสียด้วยใครจะทำไม่กูได้ เดินขบวนหรือ อย่าให้เสร็จดีกว่า เดินจนขาหลุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะงั้นมึงรีบไปเสีย ไปพึ่งพวกของมึงอย่ามาพึ่งกู ถ้ามึงไม่มีซองขาวให้กู มึงจะเอาต่อหน้าชาวบ้านอย่างนี้หรือ ไอ้เลือดแหกปากหลองถาม เออสิวะ แดกต่อหน้าหรือลับหลังจะมีผลต่างกันยังไง และยำเหมือนกันทั้งนั้น กูว่ามึงรีบไปเสียดีกว่า เขินอยู่ให้กูพูดอะไรอีกเดี๋ยวได้เปิดโปงชิบหายวายทะเลพับพา ไอ้เลือดวางธนบัตรใบแดงๆไว้บนโต๊ะ แล้วเพ่นพวดออกจากหลานไป บูชิดหัวเราะคิกๆชอบใจ แล้วด่าส่งเบาๆสันดานจะเอาอะไรจะให้ดังใจกูไม่ใช่ขี้ข้านี่หว่า อุสาเทวีมองเขาอย่างชื่นชม คิดว่าเขาคงจะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ยอมเป็นเครื่องมือของใคร แต่แล้วสีหน้าของหญิงสาวสลดลงทันที เมื่อเขาเดินมาหา วางเงินค่าเครื่องดื่มลงตรงหน้า แล้วบอกว่า เดี๋ยวจะเดินไปดูเหตุการณ์ซะหน่อย อะไรกันแน่ อย่า ไม่ต้องทอน แล้วเขาเดินออกจากหลานไปขึ้นรถ ขับหายไป เจ้าประคุณขออย่าให้พบคุณใหม่เลย อุสาเทวีพูดงึมงำเบาๆ ขณะเก็บเงินใส่ลิ้นชัก เธอหลูอยู่เต็มอก เสือไหมเข้ามาอยู่ในเมืองหลายวันแล้วเพื่อเยี่ยมเยียนอีไหม ซึ่งนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเร้นลับ ดูเหมือนจะเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ที่อีเสือสาวถูกนำส่งโรงพยาบาล อุสาเทวีเคยแอบไปเยี่ยมไหมฝา หรืออีเสือไหมตอนปลอดคน พบว่าอีไหมกับลูกในท้องอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้ว เธอไม่กล้าปิปากบอกใคร แม้แต่คำเพ็ญเพราะไหมฝากำชับแล้วกำชับอีก คำเพ็ญมาเยี่ยมอาจจะพาตำรวจมาด้วย เพราะตำรวจเข้าใจว่าเสือไหมหลงรักคำเพ็ญ จะต้องบอกอะไรอะไรให้รู้ มันเป็นความเข้าใจผิดของใครไม่อาจจะทราบได้ แต่อุสาเทวีถือว่าเป็นผลดีกับเพื่อนผู้อาภัพ จึงถือเป็นเรื่องลับอย่างยิ่งยวด หลานของเธอใครๆก็เข้าออกได้สบาย เพราะฉะนั้นคนของอีไหมจึงดอดเอาจดหมายของอีไหมมาส่งให้เธอได้สะดวก ในวันไปพบกัน อีไหมแสนจะดีใจ จับมือเธอบีบแน่น เมื่อเธอแสดงความยินดีที่อีเสือไหมจะมีลูก แล้วพากันหลั่งน้ำตา เมื่ออีไหมบอกว่า สงสารลูก ไม่รู้จะเป็นผู้เป็นคนกับเขาได้หรือเปล่า พ่อแม่เป็นโจร ชาวบ้านจะต้อนรับลูกฉันยังไงอุสา เขาไม่ตราหน้าว่าลูกโจรหรือ เธอพลอยเศร้าใจไปกับอีไหมด้วย และเป็นกังวลไปตามคำปลารภของอีไหม ถ้าลูกฉันเป็นผู้หญิง ลูกคงจะลำบากมาก ฉันจึงอยากให้เขาเป็นผู้ชาย อย่าเป็นผู้หญิงเลย ถึงยามตายฉันไม่อาจจะหลับตาตายได้ ความคิดของอุสาเทวีหายวับไปทันที เมื่อมีเสียงระเบิดตูมสนั่นติดต่อกันขึ้น 3-4 ตูม และเกิดอาการไหวสะเทือนอย่างรุนแรง กระจกหน้าต่างสั่นดังกล่าว ประตูกระแทกกับฝาดังโครมโครม มันดังมาจากทางบ้านไอ้เลือด ความเป็นห่วงเสือใหม่หรืออย่างไรก็เหลือจะเดา อุสาเทวีขวามอเตอร์ไซค์ขับบึงตรงไปยังบ้านของไอ้เลือดอย่างรวดเร็วปานแข่งกับพายุ สิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้า คือบ้านอันสวยงามทุกหลังของไอ้เลือด พังพินาศกระจายเกลื่อน มันพังพร้อมกันราวกับนัด ทันทีที่เสือใหม่ก้าวผลหลัวทางด้านหลัง เสียงเหมือนแผ่นดินถล่มทลายก็ระเบิดขึ้น โดยไม่มีใครทันสังเกตว่ามันเกิดจากอะไร เจ้าหน้าที่กระจายหลอม และห้ามคนเข้าไปในบริเวณนั้น มันอาจจะระเบิดขึ้นอีกถอยห่างออกไป เจ้าหน้าที่ประกาศซ้ำๆหลายครั้ง ผู้คนจึงถอยมาห่างๆ และพากันวิ่งหนีแทบจะเหยียบกันตาย เมื่อเสียงอะไรระเบิดโป้งขึ้น กว่าจะรู้ว่าเป็นยางรถ ชาวบ้านพากันหายหน้าไปเกือบหมด และอุสาเทวีก็ยังหลบอยู่เบื้องหลังต้นมะพร้าวแถวหน้าบ้านตรงกันข้ามกับไอ้เลือดนั่นเอง ไม่ยอมหนีอย่างคนขาดสติเหมือนคนอื่น หญิงสาวเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งพล่านกระจายไปทุกทิศ ตามหาเสือใหม่จ้าละวัน รวมทั้งบูชิดด้วย ผู้คนทยอยกลับมาอีก และหนาตาขึ้นเป็นลำดับ จนมืดฝามัวดิน พูดคุยกันซัดไม่รู้ใครเป็นใคร ชายคนหนึ่งนุ่งสโลงไหม ใส่เสื้อย้อมคลามแบบเสื้อหม้อห้อม สวมหมวกใบลานสีขาวปีกใหญ่ ใส่แว่นดำผ้าขาวหมาเขียนพุง สวมรองเท้าหุ้มข้อไม่มีถุง มือหอบแคนคันใหญ่ หมอเดินกระเลิกกระล่ามายืนใกล้ๆอุสาเทวี แล้วกระซิบถาม เนียงเนียง บ้านมาโดนอะไรพัง หญิงสาวสะดุ้งเพราะจำเสียงได้ หันขวับมาก็พบเจ้าของเสียง ยกนิ้วชี้แตะริมฝีปากเป็นสัญญาณห้ามอึง มิใช่ใครที่ไหน เสือใหม่นั่นเอง และใกล้ๆกับที่เขายืนอยู่ ชายหนุ่มร่างดำบะเมื่อม ยืนถือแคนอยู่เรียงราย ชะล่าใจเหลือเกินเขาหลูจะทำยังไง อุสาเทวีถาม ก็ยับกันไปข้างเท่านั้น พ่อขาแคนตอบ คิดว่าแคนนี่จะช่วยพลางตาเขาได้หรือ ไม่คิดอะไรทั้งนั้นไม่เคยคิดจะพลางใคร ตั้งใจจะสู้เสียด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้อีไหมออกจากโรงพยาบาลแล้วไปอยู่ไหน บอกไม่ได้ ต้องแอบซ่อนตัวจนกว่าจะคลอดลูก แล้วคุณไม่ไปอยู่ด้วยกันกับเธอหรือ ผมอยากอยู่ใกล้ๆกับคนที่คนรัก หญิงสาวมองดวงตาของเขา พบเงาของตัวเองปรากฏขึ้นในกระจกแว่นสีดำ อยากจะบอกเขาด้วยสายตา อย่าคิดนอกใจอีไหมเลย สงสารอีไหมเถิด คนเราบางครั้งฝืนใจได้ บางครั้งมันก็ฝืนใจไม่ได้ อย่างที่อีไหมมีลูก ไม่รู้เป็นยังไง ถ้าอีไหมกลายเป็นอุสาเทวีเสียได้ ผมจะดีใจที่สุด เสือใหม่พูดต่อ คุณประหลัด จุจุ เสือใหม่จุปากห้าม ผมไปละไอ้บูชิดมันเตรมาทางนี้แล้ว ถ้ามีโอกาสบอกมันด้วย ถ้าไม่อยากเสียคนให้รีบตีตัวออกห่างไอ้เลือด แล้วอย่ามายุ่งกับผม จะตายเปล่า อุสาเทวีไม่มีโอกาสจะชี้แจงอะไรเลย เพราะพอเสือใหม่หายเข้าไปในหมู่พ่อขาแคน บูชิดก็มาถึง และมองตามหลังพวกพ่อขาแคนอย่างสงสัย ใครคุยกับคุณเมื่อกี้ บูชิดถาม คงเป็นพวกพ่อขาแคน เขาถามมีเรื่องอะไรกันหรือ ใครทำอะไรระเบิดทำนองนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เลยไป เพราะดิฉันไม่รู้ ไอ้ไม่ทำไอ้เลือดแสบมากคราวนี้ บ้านพังพินาศ ข้าวของเสียหายหมด คนตายหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย รู้ได้ไงคะว่าเสือใหม่เป็นคนทำ อุสาเทวีถาม ของพันนี้จะต้องให้ใครบอก สามัญสำนึกมันบอก และไม่ต้องเดาด้วย อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ นายเลือดมีศัตรูเยอะไม่ใช่เหรอคะ หมู่นี้เจ้าหญิงเก่งขึ้นเยอะ บูชิดจะชมด้วยความจริงใจหรือไม่ก็ตาม หญิงสาวไม่ได้เอาใจใส่ กล่าวต่อว่า คนมีศัตรูมาก ใครอาจจะเล่นงานเอาเมื่อไหร่ก็ได้ เสือใหม่อาจจะไม่รู้เรื่องเลย คนอื่นมาล้างแขนของเขา การจะเหมาว่าคนนั้นคนนี้ทำเป็นการไม่ถูกต้อง จริงของคุณอุษา ผมออกจะแย่สักหน่อย เพราะถ้าไปพูดกันในศาลแล้วผมพังแน่ ไม่มีใครเขารับฟังเนื่องจากไม่มีประจักษ์พยาน นายเลือดทำบาปใครต่อใครมาเท่าไหร่แล้วอาจจะมีใครสักคนเก็บแขนไว้ จนได้จังหวะจึงลงมือทันที คุณอุษาอย่าลืมนะก่อนที่จะเกิดเรื่องพังบ้านนี่คนของนายเลือดวิ่งไปบอก แล้วมีสกีคนละคะพบเสือใหม่ แหมวันนี้คุณอุษาเป็นทนายแก้ต่างให้เสือใหม่ใหญ่เลย คุณเป็นนายตำรวจไม่ใช่แม่ขาเหมือนดิฉันคุณอย่าเดาสิคะ หญิงสาวไม่ลดลาวาศอก มิหนำพูดจี้ใจดำอย่างจัง เล่นเอาบูชิดนิ่งอึ้งไป เสือใหม่เคราะห์หลายมามากแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานอย่าซ้ำเติมเขาเลยค่ะ หญิงสาวลดเสียงกระด้างลง ฟังนุ่มหูขึ้นหน่อย ปล่อยให้ตำรวจกองเมืองเขาจัดการไปเอง คุณบูชิดบอกไม่เกี่ยว แล้วมาเกี่ยวทำไมคะ หรือว่าจะจับเสือใหม่ให้ได้ บูชิดหัวเราะไม่ตอบ หันกลับเข้าไปในเขตบ้านเพื่อจะดูเจ้าหน้าที่หรือสิ่งประหลักพัง ทันใดเจ้าหน้าที่ที่เหลือกันอยู่ก็พากันหลองอึง มีคนตายพบศพแล้ว ทั้งบริเวณบ้านคนรับใช้และบ้านหลังงามสองหลังแฝดของไอ้เลือด เจ้าหน้าที่ผู้ทำการหรือขนหลองบอกเป็นเสียงเดียว เดี๋ยวพบอีกศพ และอีกศพ ท่ามกลางฝูงชนที่แห่กันมาดูหนาตาขึ้นเป็นลำดับ บูชิดหน้าสลด มองดูศพที่ถูกหมายทับเลือดสาดด้วยความรู้สึกหดหูใจ คนรับใช้ชายหญิงของไอ้เลือดตายเกือบหมดบ้าน มีบางคนหนีไปก่อนบ้านจะระเบิด และกลับมาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง มันเอาอะไรไปวางบางไว้แล้วบอกให้พวกเราหนี บอกว่าอีกสักครู่บ้านหลังนี้จะระเบิดแล้ว ก็ไม่มีใครเชื่อ หาว่ามันคู มีฉันคนเดียวที่หนีออกไปก่อนเพราะกลัว เสือใหม่ไปไม่ไกลเท่าไหร่มันระเบิดตุมๆเป็นแถว เจ้าหน้าที่จึงได้รู้กัน เสือใหม่ตั้งระเบิดเวลาไว้ พอพวกมันออกไปผลบ้านไม่เท่าไหร่ ลูกระเบิดเวลาก็ทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรง ไอ้เลือดนั่งฟังเรื่องราวอย่างทอดอาลัย พอหันมาพบบูชิต ไอ้เลือดยกมือฉีหน้าอาฆาต ขบฟันกลอดๆแต่ไม่พูด บูชิตพละหนีออกมาและเดินวนเวียนหาเบาะแสของเสือใหม่ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรเลย ไม่มีใครเห็นเสือใหม่ผ่านไปที่ไหนๆสักแห่งเดียว คล้ายกับว่าพวกเสือใหม่เดินเข้าสวนแล้วหายไปเลย ไม่มีใครเห็นโผล่ไปไหนอีก มันชวนฉงนนัก บูชิตจึงเดินสำรวจอีกครั้งหนึ่ง บุกเข้าไปในดงกล้วย สวนมะพร้าวของใครต่อใครหลายแห่ง แต่ผลที่ได้รับเหมือนเดิม สุดท้ายเขามานั่งจ้องหน้าไอ้เลือด บอกเสียงต่ำๆเสียใจจริงๆเลือดไม่พบวี่แววเลย ไม่รู้มันหายตัวไปไหน ไอ้เลือดหัวเราะอย่างเจ็บช้ำ พูดประชดบ้า เสียใจเรื่องอะไรไอ้เลือดชิบหายเพื่อนฝูงดีใจนะไม่ว่า อย่ามาทำเป็นเห็นใจเลยไอ้เลือดหลูเสียแล้วไม่เคยมีเพื่อน บูชิดถอยออกมา และเลยขับรถกลับมายังหลานของอุสาเทวีอีกครั้งหนึ่ง พอรถของเขาจอดสนิท และก้าวเท้าลง พวกพ่อขาแคนพากันขึ้นรถปิกอัพ ขับออกจากหน้าหลานไป แวบหนึ่งเขามองเห็นเจ้าคนนุ่งสโลงไหมก้าวขึ้นรถ คิ้วของเขาก็ขมวดเข้าหากัน เพราะคลับคลายคลับคลาจะเคยเห็นเสี้ยวหน้าอย่างนั้นที่ไหน ปัดโธไอเสือใหม่ เขานึกออก ก้าวกลับขึ้นรถสตาร์ทเครื่อง ร่างของอุสาเทวีก็ถลันออกมาจากหลาน เกาะประตูรถ ถามอย่างตื่นเต้น คุณบูชิตจะไปไหนคะ ไม่ลงมาทานอะไรแก้เหนื่อยก่อนเหรอคะ บูชิตไม่ตอบ เคลื่อนรถออกช้าๆก่อน พอหญิงสาวปล่อยมือจากขอบหน้าต่างรถ เขาจึงเร่งความเร็วขึ้น เขามองเห็นรถปิกอัพคันนั้นมุ่งหน้าออกไปทางเรือนจำ และตรงไปตามถนนสายสุรินทร์สังขะด้วยความเร็วพอประมาณ ดูเหมือนจะไม่รู้ตัวว่าเขาสะกดรอยตาม จึงวิ่งตามสบาย กระทั่งพ้นเมืองออกมาถึงหน้าโรงพยาบาล ขณะกำลังชะลอความเร็ว ใครคนหนึ่งที่นั่งท้ายรถคงจะหลองบอกคนขับ เจ้าปิกอัพคันนั้นจึงพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บูชิตเร่งความเร็วขึ้นอีก ในทำนองเดียวกัน ฝ่ายพ่อขาแคนพยายามหนีสุดความเร็วของรถทีเดียว ไม่กี่อึดใจ รถสองคันก็วิ่งอยู่บนถนนด้านออกของสนามบิน และอย่างไม่คาดฝันเจ้าแคนในมือของพวกพ่อขาคนหนึ่งก็แผดคำรามขึ้นเหมือนปืน กระจกหน้าแตกกลาว เดชะบุญกระสุนไม่ตรงที่นั่งคนขับ มันเจาะเข้าด้านที่นั่งคู่คนขับอย่างเจตนา เขารู้ทีเดียวว่านั่นคือการยิงเตือน เขาชะลอความเร็วลงเพราะมองเห็นแคนทุกคันหันมาทางรถของเขา พร้อมกับรถชะลอความเร็วลงเช่นกัน และก่อนที่เขาจะทันดึงปืน ออกจากที่เสียบข้างประตูรถ เสียงปืนก็ดังขึ้น พลิบตาเดียวอย่างหน้ารถของเขาข้างหนึ่งระเบิดตูม รถแฉลบออกนอกถนน เขารีบหักกลับสองตลบ รถก็ไปหยุดอยู่ท้ายรถปิกอัพคันนั้น และปากบอกปืนจ่อหน้าต่างรถทั้งสองข้าง ขอตรวจใบขับขี่หน่อย เสียงเสือใหม่ดังขึ้น แล้วประตูรถก็ถูกกระชากเปิดออก ลงมา มือจะแตะปืน จะตายห่าไม่รู้ตัว เสือใหม่สั่งเสียงเหี้ยมเกรียม และเหมือนจะไม่ทันใจ ขวาแขนบูชิดกระชากออกจากรถสุดแรง ร่างของบูชิดหัวซุนไปเกือบ19เสือใหม่ซึ่งบัดนี้ไม่ได้อยู่ในชุดสโลงแล้ว กางเกงพับขาไว้เหนือเขาลูดลงมาอยู่ในรูปเดิมของมัน และเสื้อตัวใหม่สวมทับชุดหม้อห้อมสอดอยู่ในกางเกง ดูทะมัดทะแมงแข็งขัน เสือใหม่ก้าวตามมาอย่างช้าๆถามอย่างไม่สุภาพเลย แกตามข้ามาหาหอกอะไรวะบูชิด มาจับแกสิ แกฆ่าคนเยอะแล้วนะไม่ พอที่เธอนา คนเหล่านั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แกฆ่าเขาทำไม วันนี้อีกกี่ศพรู้ไหม บูชิดเดินช้าๆเข้าหาเสือใหม่เช่นกัน แล้วต่างคนต่างหยุดห่างกันไม่ถึง3 วา ข้าไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ใครรับฉายไอ้เลือดก็รับเคราะห์กรรมไป ใครกลัวตายก็อย่ามาใกล้ หนีไปไกลๆ เสือใหม่ตอบอย่างไม่ยี่ละ แกรู้กฎหมาย แล้วแกละเมิดกฎหมายซะเอง มันไม่ถูกนะไม่นะ ขอให้เรามาพูดกันอย่างเพื่อนจริงๆสักครั้งเถอะ บูชิดพูดเสียงเนิบ ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะพูดกี่ครั้งแกจะจับข้าเข้าคุก ขอบอกแกเป็นคำขาดครั้งสุดท้ายว่าถ้าแกไม่อยากตายแกกลับไปเสีย ข้าไม่อยากฆ่าแก ไม่แกหลูนี่นาข้ามีหน้าที่ยังไง เชื่อข้าดีกว่า ข้าจะทำคดีให้หลวมที่สุด ไอ้คนที่ตายข้าจะบอกไว้เลยเป็นโจรทั้งนั้น เสือไม่หัวเราะเหมือนคนบ้าจี้ ก่อนจะถามว่า แล้วพวกตำรวจที่ตายไปล่ะเป็นคนหลายเหมือนกันหรือ บูชิดตอบทันทีเหมือนคิดไว้แล้ว ไอ้พวกนั้นก็ยัดทานสินบนมาทั้งนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้หลายก็ย่อมได้ เราเพื่อนกันเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนจะช่วยหมาที่ไหนวะ ก็ดีช่วยเพื่อนให้ติดคุกหรือถูกยิงเป้าไปเลย คนอย่างแกเป็นคนดีมาก เอาสิแกมีปัญญาจับเชิญจับ ต่างคนต่างก้าวเข้าหากันคนละก้าว แล้วบูชิดบอกว่า เอางี้ไหมล่ะเราสองคนสู้กัน ถ้าแกแพ้แกต้องยอมให้ข้าจับ ตกลง ไม่ตอบกลัวหัวเราะ บอกลูกน้องแกไว้สิถ้าแกแพ้ลูกน้องของแกต้องปล่อยให้ข้าเอาตัวไป เออน่าเขาได้ยินกันหมดทุกคนแล้ว คนของข้าไม่เหมือนพวกของแกหรอก หน้าตัวเมียหมาหมู เอาเตรียมตัว เตนนะเตน เท้าของเสือใหม่ดีดผึงออก หมายก้านคอบูชิด นายตำรวจหนุ่มก้มหัวหลบ ร่างของใหม่ก็ถลาเสียหลัก พอจะหันตัวกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง เท้าหนักเหมือนต้นตาลฟาดเข้ากลางหลังเสียงดังเหมือนตีควาย เสียงลมออกจากปากเสือใหม่ ก่อนจะหล้มคว่ำหน้าลงบนสั่งข้าวพลักเบลเลอร์ เสร็จกูไอ้ไม่มึงเสร็จกู บูชิดหลองอย่างลิงโลดก่อนจะถาโถมเข้าหา หมายจะกระทืบให้จมธรณี จบตอนที่ 60 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ